สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับซัมบายดีมีเฮงค่ะ วันนี้นะคะแมงปอจะนำแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ เอาวันนี้ก็เป็นแนวทางรวมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ก็คือบางทีหน้าก็จะแปลกๆไปนิดนึงก็ขอปรับแต่งนิดหน่อยนะคะ ค่ะเราไปดูของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ รอบแรกนะคะ ออก 49151 นะคะ ค่ะเมื่อวานนี้อย่างที่ปอบอกว่า เมื่อวานเลขเยอะมาก เมื่อวานมี 1 ด้วยแต่ปอตัด 1 ออกกลับกลายเป็นว่า 1 มาตลอดเลยนะคะ ค่ะ รอบแรกก็คือ หลุดหมดเลยนะคะ มีเข้าเลยนะคะ กันไว้ 1 4 แต่กลับเป็นตัวลากนะคะ ลากวิ่งลาก 3 ตัวนะคะ ค่ะแล้วเรามาดูรอบที่ 2 กันนะคะ ออก 5 6 1 นะคะ แล้วก็ 4 7 นะคะ ก็คือ 1 อย่างที่บอกว่าเมื่อวานตัด 1 ออกไปนะคะ 1 ก็เลยไม่มีนะคะ 4 7 4 7 ออกตัวเจาะนะคะ แล้วได้นะคะ รอบนี้รอดนะคะ ได้ 1 ชีวิตรอดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็มาพบกับ VIP นะคะ รอบ VIP ออก 056 98 นะคะ 05698 นะคะ ออก 56 ตัวเจาะนะคะเพื่อน ตัวเจาะเด่น 89 ตัวเจาะรองนะคะ ออกทั้ง 56 และ 89 นะคะ 3 ตัวให้ไว้ 064 นะคะ แต่ออก 056 นะคะ เลยไม่ได้โต๊ดเลยนะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้แค่ 3 ตัวแต่มาได้ VIP เด้งบนล่างนะคะ ค่ะ เรามาดูของวันนี้กันต่อเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ให้ 3 นอยเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็มี 2 ตัวที่เจาะไว้มี 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 โอ้ขอโทษค่ะ 18 19 23 24 25 26 28 29 34 35 36 38 39 45 46 48 49 56 57 58 59 68 69 89 แล้วก็มีเบิ้ล2ตัวก็มี 88 33 66 นะคะ ที่ขีดเส้นใต้นี่คือตัวเด่นนะคะ ที่ปอชอบก็คือเจาะเด่น อันที่พี่ได้ขีดเส้นใต้คือเป็นตัวรองนะคะ ส่วนตัวกันก็มี 74 77 04 09 79 นะคะ ค่ะ แล้วก็มี 3 ตัวนะคะ ที่ปอชอบนะคะ ทีนี้อันนี้มองดูเลขความเป็นไปได้เฉยๆนะคะ ก็คือ 866 865 815 813 615 613 264 263 352 แล้วก็ 358 นะคะ ค่ะ วันนี้เลขของปอก็จะมีเท่านี้นะคะที่ วันนี้เลขค่อนข้างจะโอเคนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้คือเลขรวม 9 ตัวนะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะตัดตัวไหนดี แล้วก็ตัดตัวทิ้งถูกซะด้วยนะคะ คือ 1 ค่ะวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีกับเย็นนี้กันนะจ๊ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของซัมบายดีทีวีนะคะ ขอโทษค่ะ ของซัมบายดีมีเฮงนะคะ สำหรับวันนี้ โชคดีทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ